สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับ กับผมทิติรัตน์ พุ่มสวัยนะครับในฐานะที่เป็นผู้บุกเบิกและก็นำเข้าผลิตภัณฑ์แบรนด์ STEK เป็นแบรนด์ที่ มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของ protection film รวมทั้งฟิล์มกรองแสง ไม่ว่าจะเป็นฟิล์มบาน่าหรือว่า windshield protection film paint protection film และก็ window film คือการป้องกันรถทั้งนั้นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการป้องกันตัวบอดี้รถให้ต่อสู้กับเรื่องของสะเก็ดหินดินทรายกับสิ่งที่มากระทบ รอยขูดขีดต่างๆเรามีครบ โดยเทคโนโลยีขั้นสูงจากสหรัฐอเมริกาเอาละครับวันนี้ผมกลับมา หลังจากที่ห่างหายไปประมาณสักน่าจะเกินห้าเดือนนะที่ไม่ได้ผลิตคลิปใหม่ๆให้ท่านผู้ชมผู้ฟังที่ได้ติดตามนะฮะก่อนอื่นก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับที่ได้ให้ความไว้วางใจกับแบรนด์ STEK ในช่วงตลอดเกือบสามปีที่ผ่านมา ผมจะย้อนเท้าความไปสักเล็กน้อยนะครับว่าตอนที่ เราได้เริ่มต้นทำแบรนด์ STEK เนี่ยตอนนั้นก็ ก่อนโควิดจะระบาดนิดหน่อย นะตั้งแต่ปลายปีสิบเก้านะสองพันสิบเก้าแล้วก็ พอเข้าสองพันยี่สิบ ยี่สิบก็โดนโควิดเต็มๆเรื่อยมาจนถึง ปีสองพันยี่สิบเอ็ดแล้วก็สองพันยี่สิบสองที่กำลังจะหมดไป สถานการณ์เรื่องของโควิดนั้นมีผลกระทบต่อการตลาดการขายพอสมควรเนื่องจากว่าธุรกิจนั้นก็ต้องพึ่งพาลูกค้า ซึ่งต้องใช้รถซื้อรถและนำสินรถออกมานะฮะมาให้บริการพอมีการระบาดโควิดเป็นช่วงๆเนี่ยมันก็ทำให้เกิดการหยุดชะงักแต่ไม่เป็นไรครับบริษัทเราต่อสู้ ดิ้นรนนะครับแล้วก็ฝึกฝน ในช่วงที่ไม่ได้มีกิจกรรมทางตลาดมากมายเท่าไหร่เราก็พัฒนาในเรื่องของ Product ร่วมกับ โรงงานผลิตในต่างประเทศ เราพัฒนาในเรื่องของหลักสูตรอบรมต่างๆเราพัฒนา ตัวซอฟต์แวร์ที่จะเป็นประโยชน์ต่อ ในการบริการของร้านค้าเพื่อให้ ท่านที่ใช้รถนั้นได้รับผลิตภัณฑ์และเทคโนโลยีต่างๆครบเลยนะครับเอาละครับวันนี้ที่ผมกลับมาเนี่ยหลังจากที่ผมอยู่ทางหายในการทำคลิปไปเนี่ย ก็อยากจะกลับมาบอกนะครับว่า ในช่วง สี่ห้า เดือนที่ผ่านมานี้ก็ต้องกราบขออภัยในเรื่องของการ service ในเรื่องของการดูแลตลาดก็มีความผิดพลาดมีความขลุกขลัก ยังไงผมก็ต้องขอกราบขออภัยในมาที่นี้นะครับเพื่อที่จะกลับเข้ามาแล้วมาเปลี่ยนแปลงแก้ไข นะผมทำการบ้าน ผมสำรวจ ผมวิเคราะห์ปัญหาต่างๆ มากมาย รวมทั้งโอกาสดีๆนะที่ในช่วงที่ผมห่างหายไปเนี่ยก็เรียนตรงๆนะครับว่าเราก็ไปดูแลแบรนด์อื่นๆ ที่เป็นคนละ segment กันของธุรกิจนะจนเข้าที่เข้าทางจนอยู่ได้นะครับแล้วเราก็เห็นว่า STEK นั้นยังเป็นแบรนด์ที่มีอนาคตที่ดีมากนะครับแล้วก็เป็น Product ที่ดีจริงๆตลอดเวลาเกือบ สาม ปีที่ลูกค้าใช้สินค้าของ STEK เนี่ยต้องก็ยอมรับเลยนะครับว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีความนิ่งความโดดเด่นในตัวมันเอง ที่มาพร้อมกับราคาที่ไม่ได้แพงเกินไป ผมจะกลับมาเพื่อทำหน้าที่พัฒนานะครับ แล้วก็ทำให้มันดีขึ้นได้ทุกๆมิติ ผมกำลังจะเดินทางไปต่างประเทศในสัปดาห์หน้าไปที่สหรัฐอเมริกาไปเยี่ยมโรงงานผลิต ไปเยี่ยมตัวอย่างของร้านบริการของ STEK ที่มีอยู่ทั่วในสหรัฐอเมริกา ไปทำคลิปไปทักทายไปแนะนำตัว แล้วก็ไป present งานในเรื่องของซอฟต์แวร์ที่เราพัฒนานะร่วมกันกับ STEK ในงาน SEMA Show ที่ลาสเวกัส และผมจะกลับมานะครับเอาข้อมูลเอาความรู้ดีๆนะครับเอาภาพดีๆ เอาคลิปวิดีโอดีๆ ที่จะเป็นประโยชน์ต่อผู้ให้บริการก็ดี หรือผู้ที่ใช้รถก็ตามนะครับได้เห็นได้เห็นตัวตนเนื้อแท้ของความเป็นแบรนด์ STEK เรียกว่าเป็นที่รู้จักและยอมรับในระดับโลก แล้ว STEK ของประเทศไทย ผมจะนำพาและก็ฝ่าฟันต่างๆ ให้เกิดเป็นแบรนด์ที่แข็งแรงอยู่กับคนไทยตลอดไป เจอกันใน episode หน้านะครับ สวัสดีครับ